อยู่ห่างออกไป ทางเหนือสุด ของเชินโจว สถานที่แห่งนี้ เป็นสถานที่ที่หนาวเย็นมีหิมะตกตลอดทั้งปี และที่แห่งนี้ นั่นก็คือสำนัก วังศักดิ์สิทธิ์ ถัดมายังภายในส่วนลึกของห้องโถงใหญ่ในวังศักดิ์สิทธิ์ ดูเหมือนว่าในตอนนี้จะมีพิธีกรรม อะไรบางอย่าง และชายผู้นี้เขาคือเจ้าสำนักของวังศักดิ์สิทธิ์ พิธีข้างในนั้น ดูเหมือนว่าจะปรากฏเป็นมังกรสีดำขนาดยักษ์ โผล่ขึ้นมา ภายใต้พลังฉี อันแดงก่ำนั้นได้ปรากฏเป็นร่าง ของชายผู้หนึ่งอยู่ในนั้น ขอบคุณ ท่านอาจารย์ ที่ท่านนั้นช่วยเปลี่ยนร่างกายของข้า ดี กายชูราเลือดนี้ เข้ากันได้ดีมาก กับกายเนื้อของเจ้า ถึงร่างกายนี้ ว่ามัน แข็งแกร่งกว่าเก่ามาก ถ้าเป็นอย่างนั้นก็ดี เจ้ารู้ไหมว่าข้าน่ะ ใช้ทรัพยากรอย่างมากเพื่อที่จะหลอมรวมร่างกายของเจ้า ให้เข้ากับกายเนื้อชูร่านี้ นี่ คือว่าข้านะ ได้ยินมาว่าโจหยวนกำลังไปได้ดีในเทียนเสียนจนในตอนนี้ ไม่นานมานี้เขาเพิ่งจะกลายเป็น ศิษย์สาวกเข็มขัดม่วงของสำนักฉางซวน แต่ว่านะ ตอนนี้เจ้า ก็มีร่างเนื้อเลือดอาชูราแล้ว เจ้านะควรจะหมั่นฝึกฝนจิตวิญญาณของเจ้าให้กลมกลืนกับมันอย่างสมบูรณ์แบบ ข้าอยากให้เจ้านะ ข้าโจหยวน หวังว่าเจ้า คงจะไม่มีปัญหานะ ขอบคุณ ท่านปรมาจารย์ เรื่องนั้นนะ ท่านอย่าได้กังวลไปเลย โจหยวน ถ้าข้าเจอเจ้า ในครั้งต่อไปแล้วก็ ข้าจะให้เจ้า ได้ลิ้มลองกับรสชาติการถูกตัดหัว ว่ามันเป็นยังไง นี่ท่านเจ้าสำนักคือว่าข้านะมีข้อสงสัยบางอย่างที่จะถามท่าน การที่จะหลอมรวมร่างของอูหวงนั้นเข้ากับร่างเลือดอาชูรามันจำเป็นต้องใช้ทรัพยากรอย่างมาก เขาว่ามันจะสูญสิ้นไปเปล่าๆนะ ศิษย์สาวกคนอื่นๆ เขาคงจะ ไม่พอใจเป็นแน่ ถ้ามีมันผู้ใด กล้าไม่พอใจกับการกระทำของข้า เจ้า ก็ไล่มันออกจากสำนักหวังศักดิ์สิทธิ์ของข้าซะ เจ้ารู้หรือไม่ ว่าท้ายที่สุดนะ คนที่ได้รับพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์ที่แท้จริงนะ ก็คืออูหวง มันคุ้มค่าไหมล่ะ กับการกระทำของข้าในครั้งนี้ แต่ว่านะท่านเจ้าสำนัก อูหวงนะเป็นแค่ผู้ที่ได้รับพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์แบบหลอกๆไม่ใช่หรือ มันไม่สำคัญหรอก ตราบใดที่เขา สามารถฆ่าโจหยวนได้ พลังมังกรศักดิ์สิทธิ์ของโจหยวนนั้น ก็จะถูกส่งมาอยู่ในร่างของอูหวง เฉกเช่นเดิม ท่านเจ้าสำนัก ว่าแต่ว่าพลังมังกรศักดิ์สิทธิ์นี่ มันจำเป็นอย่างนั้นเหรอ ก็ใช่นะสิ พลังมังกรศักดิ์สิทธิ์นั้น จะใช้เพื่อค้นหา ตาประทับศักดิ์สิทธิ์ ที่บรรพบุรุษ เคอชวนได้ทิ้งเอาไว้ เอ๊ะอะไรนะท่าน ดังนั้นนะ ถ้าอูหวงทำสำเร็จแล้วก็ ข้านะ ก็จะสามารถ ค้นพบตาประทับของบรรพบุรุษเคอชวนได้ และข้าจะใช้ประโยชน์จากตานั้นทำให้ข้า ก้าวเข้าสู่ขั้นเทพเจ้าสูงสุด ของเคอชวนเทียนได้ <laughs> รอก่อนเถอะอีกไม่นานนี้แหละข้า ก็จะได้ครอบครองมัน ตัดกลับมาณเทียนเสียนจงการเฉลิมฉลองนั้นยังเป็นไปอย่างต่อเนื่องถึง3วัน แต่ว่าโจหยวนของเรานั้นเขายังอยู่ในคฤหาสน์เพื่อซุ่มฝึกพลังภายในของเขา ในที่สุด ข้าก็สามารถบ่มเพาะพลังปราณได้สำเร็จสักที พี่เหยาเหยา พอฝึกเสร็จโจหยวนนั้นเขาก็มุ่งหน้าไปหาพี่เหยาเหยาทันที เอ๊ะ นี่ โจหยวน เจ้าน่ะ บ่มเพาะพลังปราณสำเร็จแล้วอย่างนั้นเหรอ ก็ประมาณนั้นแหละนะพี่เหยาเหยา อ้าวนี่ของเจ้า มาจากผู้อาวุโสเฉินไทหยวน ถูกส่งมาในตอนที่เจ้ากำลังฝึกฝนพลังปราณอยู่ เอ๊ะ ของข้าอย่างนั้นเหรอ ในจดหมายนี้บอกไว้ว่า ราชวงศ์ต้าวูนะเริ่มสนใจ อาณาจักร ของข้าอย่างนั้นเหรอ มันก็สมควรจะเป็นอย่างนั้นอยู่แล้วนี่โจหยวนก็เจ้าน่ะ เล่นเกือบที่จะจัดการกับอูหวงไปเลยนี่ แน่นอนว่ากษัตริย์แห่งอาณาจักรวูนั้น คงไม่นิ่งนอนใจเป็นแน่ ถ้าเป็นอย่างนี้แล้วเวลาในการฝึกของข้าน่ะ ก็คงจะเหลือไม่มากแล้วอย่างนั้นสินะ ข้านะ ต้องควร รีบไปทำอะไรสักอย่าง เฮ้ยนี่โจหยวน ความเร็วของเจ้าในการฝึกฝนพลังปราณในตอนนี้น่ะก็ถือว่าจัดอยู่ว่าเร็วมากแล้ว หากเจ้ายังต้องการให้จะเร่งความเร็วในการฝึกฝนอีก ข้าเกรงว่าเจ้าน่ะ จะไม่สามารถควบคุมพลังลมปราณของเจ้าได้ และท้ายที่สุดมันก็คงจะแตกสลายไป คือว่า พี่เหยา ข้าขอถามอะไรท่านสักอย่างสิ10นักบุญศักดิ์สิทธิ์นี่ เก่งระดับไหนเหรอ นี่โจหยวนเจ้าน่ะ ฟังที่ข้าพูดอยู่หรือไม่ อะไรกันเพิ่งเป็นหัวหน้าตอนนี้ อยากจะเป็นนักบุญแล้วอย่างนั้นเหรอ ก็มันก็คือเป้าหมายต่อไปนี่พี่เหยา นี่โจหยวนข้าจะบอกอะไรเจ้าให้นะ อย่าเพิ่งคิดมากเรื่อง10นักบุญเลย เจ้าน่ะรู้ไหมแม้แต่เจ้าซูเองที่เป็น10นักบุญลำดับที่10เจ้าก็ไม่สามารถที่จะสู้กับเขาได้ เจ้าน่ะรู้หรือไม่ว่า ระดับพลังขั้นสวรรค์ ที่ยากที่สุดก็คือขั้นที่9และขั้นที่8มันยากมากที่จะสามารถก้าวข้ามขั้นนี้ไปได้ อย่างนะ10นักบุญศักดิ์สิทธิ์นะเขามีพลังปราณดวงดาว มากถึง 10,000 ดวงขึ้นไป แม้ว่าเจ้าซูเอง จะอยู่ในระดับขั้นสุดท้าย แต่ว่าพลังดวงดาวของเขาน่ะ ก็จัดว่าอยู่ในระดับที่ดีเหมือนกัน นี่โจหยวนข้าจะบอกเจ้าให้นะ ระดับพลังของ10นักบุญศักดิ์สิทธิ์น่ะ ทุกคนล้วนอยู่ในระดับเทพสวรรค์ทั้งหมด ในระดับนี้พลังปราณฉีของพวกเขาจะมีอย่างเอ่อล้นมากมาย แต่ก็นะโจหยวนข้านะจะบอกอะไรเจ้าให้ ถ้าผ่านระดับเทพสวรรค์ไปได้ จะไปถึงอีกขั้นหนึ่ง คือขั้นทวยเทพเก้าสวรรค์ ระดับพลังนี้นะคือระดับพลังที่สูงสุดแล้ว เอ๊ะอะไรนะพี่เหยาข้าฟังมาตั้งนานข้าน่ะงงมากเลย สรุปสั้นๆก็คือ ระดับที่สูงสุดน่ะ คือระดับทวยเทพเก้าสวรรค์อย่างนั้นเหรอ ระดับพลังในตอนนี้นะครับ โจหยวนนั้นจะอยู่ระดับ อาณาจักรเริ่มต้นระดับสวรรค์ ส่วน10นักบุญทั้ง10นั้นจะอยู่ในระดับ เทพสวรรค์ ส่วนระดับที่สูงไปกว่านี้ก็คือระดับ ทวยเทพเก้าสวรรค์นะครับ ตอนนี้ที่ผมแปลได้ก็จะประมาณเท่านี้แหละครับแต่ว่าเนื้อหาอาจจะไม่ตรงกับมังงะต้องขออภัยด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันต่อเลยครับ ก็ไม่ยากหรอกนะโจหยวนหากว่าเจ้านะอยากไปถึงระดับนั้นแต่ว่านะในประวัติศาสตร์คนที่ไปถึงระดับนั้นได้มีเพียงแค่3คน และคนแรกก็คือ บรรพชนเคอชวน เอ๊ะ3คนอย่างนั้นเหรอพี่เหยาเหยา ไหนท่านบอกมันไม่ยากยังไงล่ะ อะไรกันของเจ้าโจหยวนก็เจ้าน่ะอยากรู้ไม่ใช่เหรอ อะไรล่ะพี่เหยาเหยาแบบนี้น่ะ มันโคตรจะยากเลยนะ <laughs> เจ้าเด็กไร้เดียงสาเอ้ย3 วันต่อมาณ สำนักเชิงหยวนเฟิง รู้สึกว่าในตอนนี้สำนักเชิงหยวนเฟิงจะกลับมามีชีวิตชีวาขึ้นอีกครั้ง เพราะว่าในวันนี้นั้น จะเป็นวันที่โจหยวนจะเข้าไปในหุบเขาสางชวนเพื่อที่จะทำลายผนึกและเปิดประตูนั้นออกมาอีกครั้ง โจหยวนครั้งนี้เจ้านะ ต้องเปิดประตูนั้นออกมาให้ได้เลยนะ นี่เจ้านะ แล้วทำไมเจ้า ถึงจะต้อง มาพูดกดดันเขาด้วยล่ะ นี่โจหยวน ศิษย์รักของข้าเจ้านะไม่ต้องคิดมากหรอกเปิดไม่ได้หรือเปิดได้ก็ไม่เป็นไรขอแค่เจ้าทำให้ดีที่สุดอย่ากดดันไปเลย ท่านอาจารย์เฉิน ท่านนะวางใจข้าได้ข้า จะทำให้ดีที่สุด ดูเหมือนว่าการเปิดผนึกของโจหยวนในครั้งนี้ จะมีเหล่าเจ้าสำนักแต่ละหุบเขา และอาจารย์ใหญ่ฉินหยางมาร่วมพิธีในครั้งนี้ด้วย การมาถึงของพวกเขานั้น ทำให้โจหยวนต้องเร่งรีบขึ้นไปทำภารกิจให้สำเร็จ โจหยวนถ้าเจ้าพร้อม ก็เริ่มได้เลย ตอนต่อไปโจหยวนของเรานั้นจะขึ้นไปยังหุบเขาเพื่อคลายผนึกที่ถูกปิดไว้อยู่ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับบุตรเทพเจ้าหลงหยวนถ้าเนื้อหาในนี้อาจจะไม่ตรงกับต้นฉบับก็ต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าแปลออกมาแล้วมันไม่ได้ความหมายจริงๆผมก็ต้องพยายาม จินตนาการไปเอาครับต้องขอกราบอภัยด้วยนะครับ แล้วเจอกันคลิปใหม่นะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ